เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซลาร์เซลล์คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
วันนี้เราอยู่กับ PPV ที่มาแรงที่สุดในยุค Isuzu Mu-X RS The Next Peak นี่คือ Isuzu Mu-X RS เป็น Mu-X รุ่นใหม่ที่ได้รับการปรับเปลี่ยนหน้าตา และภาพลักษณ์เดิมไปแทบจะทั้งหมด เขี้ยวเล็บของ Mu-X ได้หายไป มันถูกแทนที่ด้วยเส้นสายที่เรียบเนียน และโดดเด่นกว่า Mu-X ทุกคันที่มีมาพวงมาลัยไฟฟ้ามีมาให้แล้วตั้งแต่ตัว Ultimate ขึ้นมา และมันเป็นสิ่งเดียวที่ได้รับการปรับเปลี่ยนในเชิงของการขับขี่ครับ สำหรับราคาในกลุ่ม PPV ด้วยกัน ถ้าเราเปรียบเทียบแบบตัวท็อปชนตัวท็อปของแต่ละค่ายเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าราคาของคันนี้จะอยู่ตรงกลางระหว่างทุกแบรนด์พอดี ก็ถ้าคุณจะเลือกซื้อ PPV ตัวท็อปสักคัน คงอยู่ที่แบรนด์และกำลังทรัพย์แล้วล่ะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า Mu-X RS คันใหม่นี้ มันเป็น The Next Peak ได้จริงไหม โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับ Isuzu Mu-X นะครับ ตัว RS 4x4 3.0 นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะ บอกได้เลยว่าเมื่อคืนเนี่ยผมขับผ่านเทียบกับตัวIsuzu ตัวเก่าเนี่ย โดดเด่นกว่าเยอะเลยนะ มันโดดเด่นกว่ายังไง เรามาดูกัน ข้างหน้าเนี่ย กระจังหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ Diamond Grille นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมก็คิดว่ามันก็คล้ายๆแบบเดิม แต่ด้วยความที่มันรมดำทั้งหมดเนี่ย มันทำให้ความเขี้ยวเล็บอ่ะมันหายไปหน่อย แล้วมันเพิ่มความ elegant มันเพิ่มความแบบดู smooth ขึ้นมา ดูหรูหราขึ้นมา บวกกับความดุของไฟหน้าอยู่แล้ว มันทำให้แบบเฮ้ยดุขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะดูแบบขรึมๆอ่ะดูแบบเท่ๆอ่ะพอไปเทียบกับตัวเก่าแล้วแบบมันสวยว่ะ มันดูเด่นออกมาเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยรุ่นของเรา RS นะครับ สีจะเป็นสีเขียวมะนาว จะเป็นสีประจำรุ่นของเขานะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วของ Mu-X ณ ปัจจุบันนะครับผม ด้านซ้ายขวานะครับจะเป็นสปอตไลท์จุดฝังสปอตไลท์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะสังเกตว่าจะมีเซ็นเซอร์รอบคันมาด้วย แล้วข้างหน้าเนี่ยก็จะมีกล้องหน้ามาด้วย ตัว RS เนี่ย จะเป็นรุ่นที่มีกล้อง 360 รอบคันนะครับผม เรื่องรุ่น Elegant หรือว่ารุ่นActive เนี่ยจะไม่มีเส้นสายอย่างที่เคยกล่าวกันไปนะฮะ Mu-X เนี่ยโหมันมีความเป็นแบบซามูไร มันมีความดุดันนะครับ มันจะไม่ใช่ความแบบบึกบึนอะไรขนาดนั้น แต่ด้วยรูปลักษณ์ที่ออกบวมๆใหญ่ๆ มันก็มีความ grand ของมันอยู่ ตัวนี้จะได้หลังคาเป็นสีดำเงาด้วยนะฮะ แต่ว่าโดยตัวรถที่มันสูงนะคนก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าถ้าเห็นแบบโหมองลงมาเนี่ย เด่นเด่นเลย ตัดกับสีขาว อ่ะ พูดถึงสี ตัว RS นะครับ จะมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับ จะมีสีขาว สีดำ แล้วก็สีเทาโอเปกเดี๋ยวได้ที่เราไม่ได้เอาสีเทาโอเปกมาให้ดู เพราะว่าผมคิดว่าตัวนั้นอะสีเทามันแบบมันสวยมาก แล้วมันโดดเด่นมากๆ พอมาเป็นสีขาวเนี่ย clean ๆอย่างเงี้ย มันก็สวยดีเหมือนกันนะ ถึงมันจะไม่โดดเด่นเท่าก็ตาม มาต่อกันที่ด้านข้างนะฮะ ด้านข้างของตัว MU-X RS เนี่ย เริ่มที่ล้อเลยดีกว่า ล้อตัวนี้นะครับ เป็นล้อดีไซน์สำหรับตัว RS โดยเฉพาะขอบ 20 นะฮะ มาพร้อมกับยางของBridgestone Dueler อย่างที่เรากล่าวไปนะฮะไอตัว Accent สีเขียวมะนาวเนี่ย มันโดดเด่นนะ ตัดกับสีดำเนี่ย เฮ้ยผมชอบว่ะ มันเป็นอะไรที่แบบฉาบฉวยแต่แบบมันดึงสายตามากเลยอะมันสวยมาก แล้วก็ด้วยล้อที่เป็นก้านลายก้านอย่างเงี้ยนะฮะ อารมณ์แบบไซโคลนอย่างเงี้ย เป็นวงๆ เป็น turbine ดูแบบเข้าสมัยนิยมดี สมัยนี้มีรถทรงนี้เยอะนะ แล้วก็ ตัวโปรไฟล์ด้านข้างเหมือนเดิม เหมือนกับตัว MU-X ใน gen ปัจจุบันของตัวอื่นนะของตัว Elegant ของตัว Active อะไรก็ตาม กระจกมองข้างนะฮะจะมีกล้องอยู่ด้วย อ่ะ ตรงนี้ Accent คำว่า RS ขึ้นมา ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไร สวยอย่างเดียวนะครับ บางอย่างมันไม่ต้องมีฟังก์ชันก็ได้ สวยก็พอแล้ว เห็นแล้วมันชื่นใจแบบ โอ้ สวยว่ะรถกูแค่นั้น พอ บันไดข้างมีมาตรฐานนะครับ แต่ว่ายื่นออกมาเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ยยื่นออกมา มันไม่ขัดขาเหมือนบางคันนะ หรือว่าผมนั่นก็ไม่รู้ เดี๋ยวขออนุญาต นั่งให้ดู เนี่ย ขึ้นมา แล้วก็ลง อ่ะมันก็จะขัดอยู่หน่อย ขอโทษขายาวเองแหละ ไม่เกี่ยวกับใครหรอก มันก็จะขัดอยู่หน่อย แต่ก็เข้ากับรูปรถไป ตรงเนี้ย ผมก็เคยบ่นมาแล้วนะ เคยบ่นกับบิวไปแล้วว่าทำไมต้องเอาสติกเกอร์มาปิดวะ มองดูอีกที ตรงนี้มันขาวไปหมดเลยแหละ แล้วก็มี accent ดำแล้วก็มีตัดสีของสีเขียวตรงนั้น แล้วตรงนี้ดำไปหมด มันก็ดูเป็นผืนเดียวกันดีมั้ง นะ คือถ้ามองใกล้ๆอ่ะมันขัดตา แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วแบบ เออโอเค เข้าใจสิ่งที่เขาดีไซน์ออกมา ด้านข้างประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านท้าย ด้านหลังเนี่ยโดดเด่นเลย สัญลักษณ์ RS แน่นอน ซึ่งตรงนี้นะ ผมให้ เหมือนสัญลักษณ์ของตัว Dodge RT ตัวมันให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะ เป็นแบบซิ่งซิ่งหน่อยๆ แล้วก็ตัวท็อปนะฮะ ตัวสเกิร์ตนะครับ ข้างหลังก็จะมีสเกิร์ตมา มีเซ็นเซอร์นะครับ โอ้โห ตรงนี้เซ็นเซอร์ ล่อไป 6 จุด แล้วก็มีกล้องมองหลังมา ตรงนี้นะฮะ ไฟท้ายนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นไฟท้ายที่เป็นเส้นมาแล้วใช่ไหม เป็นแบบแผ่นเดิมมาแล้วเหมือนแบบตามสมัยนี้เหมือนปอร์เช่เหมือนแบบรถไฟฟ้าสมัยนี้นะครับ แต่ไม่ อันนี้มันเป็นแค่แผ่นพลาสติกประกบเป็นดำเงาเพื่อเชื่อมไฟเฉยๆนะครับ คุณจะไม่มีเป็นไฟเรืองแสงขึ้นมา MU-X อย่างนี้ไม่มีไม่มีนะครับ ไม่เหมือน รถคู่แข่งนะครับเอเวอเรสต์ฟอร์จูเนอร์ปาเจโร่ไม่มีไม่มี อันนี้ไม่มีนะฮะ หรือว่าถ้าช่างไทยจะไปฝังแล้วมัน ฝังก็ไม่สวยมันขึ้นอะ MU-X เงี้ยเหรอไม่ต้องอย่างเงี้ยผมว่าดีมันก็คือสมัยนิยมนะครับ เราเห็นกันจนชินตาแล้วตอนนี้มีรถออกมาหลากหลายมากเลย ทั้งแบรนด์ยุโรปแบรนด์จีนแบรนด์ญี่ปุ่นมีหมดเลยสไตล์นี้นะฮะ เปิด ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับซึ่งสมัยเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้กันแล้วนะครับยังถ้าใครยังต้องมายกมายื้อกันเนี่ยก็บางคนเขาก็เหนื่อยนะมันหนักบ้างอะไรบ้างไม่ได้สูงขนาดนี้ก็อาจจะลำบากกันบ้าง ซึ่งตรงนี้เป็นมาตรฐานที่ดีนะครับ อันนี้ผมว่าดูดีแล้ว ในส่วนของภายใน นะครับ ตัวเนี้ย RS เนี่ยอย่างที่บอกเขามีสีเขียวมะนาว สีเขียวมะนาวนะฮะเป็นสีประจำนะครับ เข้ามาเนี่ยคุณจะเห็นเลย accent การเดินได้เนี่ยจะเป็นสีเขียวมะนาว แล้วก็โลโก้ RS ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำหมด อีกอย่างหนึ่ง Ambient Light สีแดง ผมเคยบ่น Isuzu ไปในตัวX Series นะครับ ตัวที่เป็น D-Max ตัวกระบะตัวเตี้ยนะ ที่เขาเอาเป็นพลาสติกสีแดงมาครอบอ่ะ ผมว่าไม่สวย แต่พอมาเป็น Ambient Light สีแดงแล้วแบบ เฮ้ย มันดูดีขึ้นอ่ะ มันดูหรูขึ้นเลยอ่ะ มันดูแบบเออเนี่ยแหละ มาอย่างเงี้ยก็จบแล้วใส่ Ambient Light ไปก็จบแล้ว ไม่ต้องมาใส่พลาสติกอะไรหรอก รู้ว่าลด cost แต่ก็อย่างเงี้ยมันดีกว่า มันดูให้ความเท่แบบมินิมอลกว่า ไม่ต้องมาแบบตะโกนแบบแดงนะ อย่างแรกที่เข้ามาเลยนะฮะ เจอพวงมาลัย multifunction นี่เลยด้านซ้ายตัวแรก กล้อง360ภูมิใจนำเสนอมาก ใครๆก็พูดถึงคันอื่นเขาจะมีมาให้กันแล้ว แต่ก็อย่างน้อยเขาก็มีมาให้แล้วนะครับ เราก็ต้องชื่นชมเขา จะเป็นแบบ3มิตินะครับ360 สามารถกดเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับผม ฟังก์ชันในการควบคุมหน้าจอ Infotainment ก็อยู่ด้านซ้ายนี่นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะครับ ควบคุมตรงนี้ได้ ปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ ซึ่งความปลอดภัยเนี่ย คันนี้ก็จัดมาให้เต็มเหมือนกัน เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะฮะ มีทั้ง Adaptive Cruise Control มีทั้งตัว Lane Keep มีทั้งอะไรก็ตาม อีกอย่างหนึ่งที่เขาอยากโชว์ หน้าจอดิจิตอล MU-X คันนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับ 7 นิ้ว อ้าว 7 นิ้วมันก็ไม่ได้เต็มมาสิไม่เต็ม มันแค่ตรงกลางนะครับ ความเร็วเนี่ยไอ้ตรงหน้าปัดความเร็วเนี่ยจะเป็นดิจิตอล บอกเรื่องความเร็ว บอกเรื่องไมล์บอกเรื่องเปิดไฟ เปิดไฟหน้า เปิดไฟสูงอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นหน้าจอดิจิตอลบอกเกียร์ แต่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย ด้านซ้ายบอกรอบ ด้านขวาบอกน้ำมัน บอกความร้อนเนี่ยยังเป็นอนาล็อกอยู่ นะครับ ฉะนั้นมันจะเป็นหน้าจอ 7 นิ้วดิจิตอลอยู่ตรงกลางเป็นมิด 7 นิ้วนะครับผม มาต่อกันที่หน้าจอ Infotainment ก็ ทั่วไปนะครับผม ผมคิดว่าตัวเนี้ย ก็ใช้งานง่ายอยู่ มี Android Auto นะครับ มี Apple CarPlay มาให้แล้วนะครับ มี Miracast ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะบ่งบอกข้อมูลของรถด้วยนะครับ มีระบบไฟฟ้า องศาของรถ ระบบส่งกำลังเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนจากโหมดขับ 2 มาเป็นขับ 4 อะไรอย่างนี้ ข้อมูลทั้งหมดก็จะอยู่ที่หน้าจอตัวนี้นะครับ ระบบแอร์ ระบบปรับอากาศนะครับ ยังเป็น knob อยู่ ดีมากผมชอบ มันเป็นอะไรที่แบบมั่นคงอ่ะ มันใช้ง่าย มันไม่ต้องแบบเข้าจอนู่นนี่นั่น ปรับโหมดอะไรอย่างงี้ ใช้ตรงนี้ได้เลย เพราะระบบแอร์เมืองไทยเมืองร้อนมันใช้อยู่แล้วล่ะ มันไม่เหมือนต่างชาติที่แบบเฮ้ยวันนี้ 15 องศา 20 องศาว่ะ กดเปิดกระจกเราก็ได้ แอร์ยังไงก็ต้องใช้ตรงนี้ดีกว่านะครับ เลื่อนลงมาเกียร์ เป็นเกียร์มาตรฐานทั่วไปตัวนี้เกียร์ Aisin เนาะเขาเรียกว่าอะไรเกียร์สวัสดิการ ใช้กันเยอะนะฮะแล้วก็มีหนังเย็บ accent สี เขียวมะนาวอีกแล้วนะครับผม ช่องไฟนะครับตัว USB ตัวนี้เป็น USB-C แล้วนะ ตรงนี้ ที่วางมือถือที่วางเหรียญที่วางบัตรอะไรก็ตาม ถ้ามือถือใหญ่หน่อยอย่างผมก็คับอยู่แต่ก็ถ้ามือถือไซส์ทั่วไปก็วางได้ปกติไม่มีชาร์จแบบ wireless นะครับวางไว้ก็ปกติแบตหมดก็คือหมดตัว RS นะครับเนื่องจากว่าเป็น 4x4 จะมีโหมด Rough Terrain มาให้ด้วยนะครับตัวนี้คือปุ่มโหมด Rough Terrain ซึ่งตัวอื่นน่ะตั้งแต่ตัว Elegant หรือว่าตัว Ultimate ลงไปเนี่ยจะไม่มีเพราะว่า 4x4 อยู่ที่ RS ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็มี Auto Hold นะครับมีปุ่ม เบรกมือไฟฟ้าอยากได้เบรกมือดึงแต่ว่าเดี๋ยวพอบอกว่าอยากได้เบรกมือดึงเดี๋ยวก็เขาหาว่าล้าหลังอีกอย่างนี้ก็ดีเขาพัฒนามาแล้วมันเป็นไปตามยุคสมัยแล้วกัน ไฟเฟย นะฮะกดใช้ง่าย มีที่วาง แว่น โอ้ แต่งหน้าได้ ดึง เฮ้ย ดึงไม่ได้ว่ะ ไม่มี ตัวนี้ดึงไม่ได้ ไม่เป็นไรบางคนไม่ใช้บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดึงออกจากเบ้านี้ได้นะครับเพราะว่าไม่เคยใช้เลย ก็ไม่เป็นไรมันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคนละกันนะครับตัวนี้ช่องวางแก้ว2ช่อง ด้านซ้ายขวาตรงประตูนะครับก็จะมีช่องวางแก้ววางขวดน้ำ แบบ 1.5 ลิตรเนี่ยได้ พอได้อยู่นะครับผม ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ประมาณนี้
ค่าไฟแพง ติดโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟปีละเป็นหมื่น ติดตั้งกับ ACE มาตรฐานสูง จบงานไว ไม่ทิ้งงาน มีระบบดูแล 24 ชั่วโมง ให้โซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟปีละเป็นหมื่น ค่าไฟโรงงานปีละเป็นแสน ติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ ACE วันนี้ รับข้อเสนอพิเศษจากผู้ติดตาม Carnest โทร 082-656-6945 หรือ Line @acess ACE System and Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา
ดูที่ด้านหลังต่อนะครับผมอันนี้คือผมปรับเบาะไว้สำหรับผมนั่งด้วยนะเป็นคนตัวใหญ่นั่งข้างหน้านะครับแล้วก็คนตัวใหญ่นั่งต่ออีกทีหนึ่งนะครับประตูเปิดกว้างตามมาตรฐานทั่วไปมีที่จับมีมือจับมานะครับเมื่อกี้ลืมพูดถึงข้างหน้าตรงคนขับมีที่จับเหมือนกันนะครับซึ่งบางยี่ห้อเนี่ยเขาไม่ให้มาสักที มันจำเป็นนะไม่ได้สูงกันทุกคนนะแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ให้มาเราพูดถึงอันนี้ก็แล้วกัน ในมุมมองคนตัวใหญ่คนอ้วนพูดถึงนั่งต่อคนอ้วนด้วยกันก็จะอาจจะชนเลยแหละ ชนจนแบบไม่สามารถขาตั้งได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งถ้าสมมุติว่าใครไม่รู้จักผมเนี่ยสัดส่วนผมหนักอยู่ที่150ผมสูงอยู่ที่188ขนาดคนขับที่188กับคนนั่งหลัง188เนี่ย ค่อนข้างที่จะเบียดเลยนะฮะแต่ก็ ไม่ใช่ไซส์มาตรฐานทั่วไปไม่เป็นไร แอร์ข้างหลังมีแอร์มาให้นะครับ2จุด ซึ่งก็เป่าเข้าหน้าได้ ถ้าเผลอหลับก็อาจจะคอแห้งหน่อย ด้านขวาตรงประตูเนี่ยก็จะมีลำโพงเล็กๆ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงมือจับ มือจับก็จะเป็นแบบสไตล์มาตรฐานทั่วไปนะฮะ ไม่ใช่มือจับแบบฟอร์ดที่สอดลงไปแล้วก็ยกขึ้นมา บางทีคนพยุงตัวขึ้นมานะ จับแบบฟอร์ดเนี่ยปึ๊บ เปิดประตูเลยนะ ล็อกไม่ได้ด้วย เปิดประตูเปิดไปเลย น่ากลัวอยู่ ซึ่งอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีใครพังกัน ยกเว้นยี่ห้อนั้นที่เขาพังกัน ผมก็ไม่รู้พังได้ไง เหมือนกันนะครับ มือจับไฟนะครับ ข้างหลังเนี่ยสามารถปรับแอร์ได้ด้วยนะ นี่ ตรงนี้มีที่ปรับแอร์ซึ่งจะเป็นการปรับระดับพัดลมนะครับผม ความเย็นเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นคนปรับ มีช่องใส่ของตรงนี้นะครับ แล้วก็ power outlet จะเป็น USB C ทั้ง 2 อันนะครับ ใครยังใช้ USB A อยู่ แล้วมาซื้อคันนี้อาจจะต้องมี ไม่ต้องมีอะไปใช้ USB C ซะนะครับ ดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาซื้อสายโยงยงยงยางอะไร หรือไม่ก็พก power bank เอา การนั่งนะครับ หัว ผมสูง 188 นะ ยังเหลืออยู่ เบาะเนี่ยเป็นแบบ theater seat ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมองข้ามหัวคนขับไปได้ ด้วยลักษณะของห้องโดยสารอย่างนี้สำหรับผมถือว่าพอนั่งได้ เอาแบบคนตัวใหญ่นะสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยมันสบายเลยแหละ มันโอเค พอนั่งได้ไม่ได้รู้สึกอึดอัด ไม่ได้รู้สึกว่าไอ้ตัวแผงประตูเนี่ยมันดันและบีบตัวเราเข้ามา ข้างหลังเนี่ยไซส์ผมสองคนนั่งได้ นั่งได้ เข่าอาจจะแบบสูสีกันนิดนึงอาจจะแบบมีspark กันบ้างมองหน้ากันไม่ติดบ้าง แต่ไม่เป็นไร ยังโอเคอยู่ ประตูมี ambient light สีแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะ คิดไปคิดมานะทำไมไม่ ambient light สีเขียววะ หรือมันจะดูแปลก เออ มันเขียวมะนาวมาแล้วอะทำไมไม่ ambient light สีเขียวอะที่วางแขน แล้วก็ดึงออกมาวางแก้วได้นะครับ สมมติว่าผมตัด section เลยนะ นั่งตรงนี้นั่งหนึ่งคน ด้านซ้ายนั่งหนึ่งคน ตรงกลางไม่ต้องพูดถึงนั่งไม่ได้แล้ว ถ้าผมนั่งก็นั่งได้ เนี่ยวางแขน แล้วก็นั่งไป ไม่ได้เบียดขนาดนั้น มาดูกันที่ cargo space นะฮะ หรือว่าพื้นที่สัมภาระข้างหลังนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือตามมาตรฐาน PPV ของประเทศไทยนะครับ ข้างหลังเนี่ยมันก็คือจะเป็นเบาะแถว 3 นะครับ วิธีการดึงเบาะแถว 3 ขึ้นมาก็คือเขาจะมีเชือกนี้ดึงขึ้นมาปุ๊บเข้าล็อกปุ๊บเข้าล็อก วิธีการเก็บ ดึงไม่พอ ดึงดันด้วย ดึงดัน พื้นที่ก็จะประมาณนี้ ของใช้ของอะไรก็ตามวางตรงนี้เหลือเฟือ ข้างใต้นี่มีที่เก็บของ พื้นที่ตรงเนี้ยกว้างขวางตามมาตรฐานด้านซ้ายขวาสำหรับคนที่นั่งเบาะแถว3เนี่ยก็จะมีตัววางของด้วยมีวางก้งวางแก้วนะครับ แล้วก็จะมีแอร์2ตัวนะครับ ซึ่งปรับได้จากเบาะแถว2อย่างที่ผมปรับให้ดูเมื่อกี้นะครับ ตรงเนี้ยก็ไม่มีอะไรมาก ถือว่าเป็นที่ที่ใช้งานได้ เพราะว่ามันวางแนวราบอะเนาะแล้วไอ้ตัวเบาะแถว2เนี่ยก็สามารถวางแนวราบได้อีกเพิ่มพื้นที่เข้าไปอีกในกรณีที่เราขนของใหญ่ อย่างเช่นเป็นโต๊ะเป็นตู้หรืออะไรก็ตามแบบไปซื้อเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยนะแล้วก็ต้องไถมาประกอบกลับไปประกอบที่บ้านอย่างเงี้ยตัวนี้ขนได้แน่นอน ครับ
เหยียบไปเลยไปเหยียบไปเลยไปอุ้ย <laughs> มันติดอะมันติด
ไหนบอกไม่กระชาก ก็มีอยู่นะ
วันนี้เราอยู่ในท้องถนนที่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะครับผมแต่ว่าช่วงขับขี่ของเจ้า Isuzu MU-X RS นะครับผมสนับสนุนโดยพวกผมเองนะครับผมกับ Carnest นะครับ Coffee Garage นะครับผมเรามี 2 กลิ่นนะครับผมเป็นกาแฟจากแม่จันใต้นะครับผมกาแฟไทยครับกลิ่นแรกก็จะเป็นเจ้า Daily Driver นะครับผมหอมอร่อยกินคล่องนะครับผมแต่ว่าถ้าใครชอบแนวแบบเอ้ยกลมกล่อมกลมกล่อมหอมหอมนวลๆนี่ครับผมแนะนำเป็นสูตร Honey Process ของเรานะครับผมตอนนี้มี 2 ตัวนะครับผมอร่อยทั้งคู่นะครับผมก็ถ้าใครซื้อไปแล้วอร่อยสั่งเพิ่มไม่อร่อยก็สั่งใหม่นะครับผมสำหรับกาแฟของเรานะครับผมมาขอบคุณมากครับอ่ะขับเราขับกันอยู่กับMU-X RS
MU-X RS
เป็นไงบ้างอะรุ่นนี้ปรับเปลี่ยนอะไรในเชิงของการขับขี่บ้างครับผม
ในเชิงการขับขี่อย่างแรกเลย
อย่างแรกเลยอย่างแรกพวงมาลัยนะฮะ
พวงมาลัย ที่เราเคยบ่นไปเมื่อตัว MU-X ตัวที่แล้ว
ตัวที่แล้ว
เมื่อประมาณหลายๆเดือนที่แล้ว
นั่นก็จะเป็นตัว Ultimate
เพราะตัวนั้นคือ 3.0 เหมือนกันแต่ว่าเป็น 4x2
ครับผม
ตัวนี้นะฮะตัว RS เนี่ยตัวนี้เป็น 4x4 ตัวท็อปสุดละพวงมาลัยเบามากเพราะ ตอนนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ขับขี่ดีขึ้นเยอะ
เออ
เบา เสถียร ไม่หน่วงไม่หนักนะฮะแล้วก็ตอนนั้นที่ว่าเราแซวมันว่าพวงมาลัยสั่นไม่มีแล้วอาการนั้นหายไปแล้วนะครับ
เออ ใช่คือพวงมาลัยสั่นไอ้อันนี้มันไม่ได้จริงกับรถที่แบบมาแบบระดับแบบล้านกลางบวกๆแบบนั้นน่ะนึกออกป่ะ
โอ้โห
มันเซ็งไปเลยในเชิงที่ว่ามันขาดความน่าใช้งานออกไปอ่ะแบบพวงมาลัยก็ไม่เที่ยงหนักก็หนักสั่นก็สั่นแบบแย่แย่แบบแย่เออพอมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าต้องระวังอย่างว่าเฮ้ยมันจูนแบบเป็นธรรมชาติหรือเปล่าถูกปะล่ะ
อืม
คือพวงมาลัยไฟฟ้ามาห่วยๆก็ขับกันไม่ได้อีกแต่พวงมาลัยไฟฟ้าคันนี้มาเอ้ยมันขับโอเคเลย
ถูกต้อง ใช่มันขับโอเคเพราะว่าอย่างที่พูดไปคนขับรถนะแล้วมาแบบตึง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 อยู่เงี้ย ขับรถก็มีความสุข
มันเซ็งเว้ย
นั่งก็ไม่สบายมันก็รู้สึกไม่ดีแหละ
ใช่ ไม่ประกอบกับคันนี้แม่งแบบทำหน้าใหม่ข้างหลังอะไรมาออกแนวยุโรปนวลๆอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
มันก็เลยแบบมันก็รับกับลุครถได้ดีว่าแบบรถมันดูแบบมีอายุขึ้นมีความภูมิฐานมากขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมาแบบความสัมผัสการใช้งานที่พวงมาลัยให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่จูนออกมาได้แบบค่อนข้างโอเคแบบเนี้ย
ใช่ไหม
ถือว่าดีขึ้นเยอะมันแบบเอาง่ายๆว่าตอนแรกไม่เอาเพราะพวงมาลัยเนี่ยแหละขับแล้วมันรู้สึกแบบมันไม่ใช่อ่ะแบบรถผู้ใหญ่แล้วต้องมาเจอพวงมาลัยกระแทกกระทันแบบนั้นน่ะนึกออกปะ
สบายใจ
สำหรับตัวเครื่องและช่วงล่างอีซูซุไม่ได้แจ้งว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ
150 แรงม้าที่ตัว 1.9
เออ
และตัว 3,000 ก็ 190 แรงม้า
ใช่
ก็เลยคิดว่าตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ให้คุยมากแต่ก็ขับเครื่อง 3,000 มาแล้วรู้สึกไงบ้างครับสำหรับ 3,000 ของ Isuzu เมื่อเทียบกับเทอร์โบคู่ของ Ford หรือว่า ตัวเครื่องใหญ่ของ Toyota อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอางี้ดีกว่า ปกติเวลาที่เรากด0 ถึง 100เนี่ยซึ่งวันนี้เราไม่ได้เพราะฝนตก แล้วก็
แล้วก็รถเยอะ
รถเยอะมาก
รถเยอะ
รถเยอะมากเราก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำแต่ว่าเราได้ลองกดเล่นๆกันก่อน แล้วมันไม่มีจังหวะที่แบบปืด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 อย่างเงี้ยไม่มีเลย
อ่าฮะ
มันคือแบบปืดไปเรื่อยๆ
ใช่
ซึ่ง ถามว่ามันดีไหม มันก็คงจะดีสำหรับคนที่ชอบอะไรนุ่ม
เต็มเท้าแล้วมันก็ไม่ได้ลากแบบน่ากลัวแต่ว่ามันไม่ได้ลากน่ากลัวด้วยจากการจูนนะคือกำลังมันกับรถขนาดมันมีแค่นั้นอะ
ๆเออ ใช่
มันก็เลยแบบว่าไม่ได้ลากจนกระทั่งแบบคือเหยียบยังไงอะเต็มเท้ายังไงก็ตามอะ ก็ไม่แบบ ไม่โดดไม่ดีดคนไปข้างหลังอะ
ไม่ ไม่มี
ทำให้
แนบเบาะแน่นอน
ใช่มันก็เลยทำให้แบบอาจจะแบบเฮ้ยคุมคันเร่งง่ายไงแบบกูใส่ไงก็ได้เพราะว่าบางคันอะเวลากูขับรถแรงๆใช่ป่ะ
อ่า อืม
ไอ้เหี้ยแบบแตะนิดเดียวผู้ใหญ่มันเฮ้ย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 อย่างเงี้ยนึกออกป่ะเข้าใจความหมายป่ะก็เลยแบบ
เออ
มองมันเป็นข้อดีก็ได้แล้วก็เรื่องพละกำลังในตัว 3,000 ก็รู้สึกว่ากำลังเพียงพอต่อการใช้งานแล้วกันก็ไม่ได้แบบเร่งบีบสะใจแล้วก็ไม่ได้แบบช้าจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยและด้วยความเครื่องใหญ่ความ
เออ
smooth ของไอตัวการจ่ายกำลังอย่างเงี้ยมันก็โอเคไงมันลื่นดี
อืม
มันลื่นดีเครื่องใหญ่มันลื่น
มันยัง เร่งแซงเร่งอะไรได้
มันไม่ได้เอาเครื่องเล็กมาแล้วอัดให้มันกระแทกหนักๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันไม่มันเหยียบแล้วมันรู้สึกลื่นสรุปก็คือไอตัวเครื่องอะพละกำลังดี
เออ เออ
กำลังลงตัวสำหรับผมเพราะว่าผมขับถ้าไปขับ 1.9 หรือแบบ 2.4 โตโยต้ารู้สึกว่าแบบ
ช้าไป
มัน ไม่ได้จริง
หงุดหงิดนะไม่หงุดหงิดที่หายเลยมันนั่งแบบ
เออ มันหงุดหงิดเว้ยมันแบบมันต้องแซงมันจะแซงมันต้องรอ3จังหวะถึงแซงได้อ่ะ
เออ
อันนี้อาจจะรอแบบจังหวะ2แซงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบต้องมี2จังหวะให้แซงเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ไปถึงแบบ feel แบบแซงจังหวะเดียวแบบเหยียบขาดไปเลยนะคุณไปทำกันเอาเองแล้วกัน
เออก็ลองดู แต่แล้วแต่ความปลอดภัย ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็กลายเป็นว่ารถคันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าขับง่าย
ใช่ ขับง่าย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 
ขับง่ายเลยคันนี้กลายเป็นรถที่ขับง่ายมากฉะนั้นถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบขับรถเล็กมาโดยตลอดขับรถอีโคคาร์ขับรถซิตี้คาร์มาโดยตลอดอยากมีรถครอบครัวข้ามมาคันนี้
ขับง่าย ขับง่าย
แทบจะแบบไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยยกเว้นเรื่องขนาดของรถ
ใช่ ใช่
เรื่องมุมเรื่องการกะระยะแค่นั้นเอง แล้วแทบจะแบบ เข้าใจง่ายขึ้น
คันนี้120เหมือนเดิมป่ะใช่
ใช่ตัวนี้120
ก็ใช่เพราะว่า Ultimate ถ้าจำไม่ผิดอ่ะพอมันมาแบบ20เคยขับพวกนี้ไอ MU-X 20นี่แหละคือล้อแม่งดีดด้วยล้อมันใหญ่เว้ย
เออ
คือถ้าเกิดว่าขนาดล้อมาแบบ18 19อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบลดความดีดของล้อได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราอ่ะรู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใส่18มาในรถไฟนี้เดี๋ยวแม่งก็ติ๋มอีกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันก็เลยแบบอยู่ในจุดที่กูเลือกไม่ได้นิดนึงว่ากูจะเอาทรงสวยหรือเอานั่งสบายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ใช่ ได้ เออ เขาบอกว่าตัวเนี้ยคันนี้นะตัว RS เนี่ยนะได้รับแรงบันดาลใจมาจากภูเขาในสวิตเซอร์แลนด์
กูก็ว่าหน้ามันไซส์ยุโรปหมดอะทั้งคันอะ
มันยุโรปขึ้นเยอะเลย
เอาจริงมันออดี้เว้ย
จาก ฮะ เอาดีเลยเหรอ
ไม่แบบ feel แบบเขาเรียกว่าถอดแบบหมายถึงว่ามันได้แรงบันดาลใจอ่ะ
อ่า RS นี่ก็เอาดีด้วยนะป่ะ
ใช่ RS ก็ออดี้
โอ้โหนี่คือเราจ่ายร้านกลางๆนี่เราสัมผัสออดี้คันใหญ่ได้
เขาเรียกว่าหน้าตาแบบออกแบบในออกไปในทางกลิ่นนั้นแล้วกัน
โอเคโอเคโอเคเออถือว่าได้ถือว่าได้
คือถ้าเกิดว่าเราเทียบอ่ะเรารู้สึกว่าไอ้ช่วงล่างคันนี้ก็ออกไปในทางแบบกลางๆแล้วกันนึกออกป่ะแบบว่าไม่ได้เป็นแบบขับสนุกแบบฟอร์ดหรือไม่ได้แบบแน่นหนึบแบบพวก
อืม อ่า
Fortuner อ่ะ
เออ
มันจะอยู่กลางๆอ่ะมันแบบจะทำไปทางกลมกล่อมอ่ะแต่จะบอกก็ไม่กล้าพูดกลมกล่อมเพราะว่ายังไง
อืม
PPV ก็ไม่มีทางเนียนเท่าแบบพวกแบบ SUV หรือรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความหมายป่ะ
งั้น
ก็เลยไม่กล้าพูดกลมกล่อมก็เลยออกไปแนวแบบกลางแบบเอ้ยไม่นิ่มไม่แข็งไม่ firm ไม่อ่อนแบบมันกลางๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำให้ทุกคนใช้ได้ด้วยแหละเอาเงี้ย
ไม่ได้เด่นไปทางไหนแล้วกัน
ใช่
แล้วตอนนี้คนนั่งรู้สึกไง
คนนั่งก็ไม่รู้สึกอะไร
ไม่ได้รู้สึกแบบสบายขนาดนั้นเหรอ
ไม่ได้รู้สึกสบายแล้วไม่ได้รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นแต่ว่ารู้ได้ว่าล้อมันเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงอะไรเงี้ย
เนี่ยแหละตอนนี้ชัดมากเลย
จริง
ตอนนี้ก็คือบนอยู่บนทางด่วนนะฮะทางด่วนไปทางไปชลบุรีซึ่งมันก็จะมีรอยต่อกันบ้างแล้วไอ้ตรงรอยต่อเนี่ยชัด
ใช่ใช่
เก็บทุกรูป
ใช่ใช่ไอ้พวกถนนเปลือยก็จะชัด
เนี่ย เออไอ้พวกถนนปืนเลยชัดมาก ถ้าถนนเป็นแบบแอสฟัลต์ลาดยางอะไรเนี่ยมันก็อาจจะแบบเออรู้สึกไหลไปเรื่อยๆนิ่มๆหน่อย ก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้แบบนิ่มจนแบบโหระดับ S Class ระดับอะไรกันไอ้พวกนั้นมัน
กูไม่ต้องการนิ่มระดับ
คน
S Class หรอกแบบสมมุติว่าแบบไปเที่ยวแค่เอา CRV ก็พออ่ะเป็น
เออ
SUV ที่มันเป็นฐานรถเก๋งอ่ะ
อ่า
นึกออกว่าแต่ถามว่ามันอยู่ได้ไหมมันอยู่ได้แล้ว
อ่ามันยังไงก็คือแหนบ มันอยู่ได้แล้ว
มองเป็นรถบ้านไหมแบบไม่ได้เหมือนภาพ PPV สมัยก่อนที่กูมองมันเป็นรถถึกทนอ่ะ นึกออกว่ารถถึกก็คือเหมือนเป็นแบบกระบะใหญ่ที่มีหลังคาครบ
อ่า
เหมือนกระบะ5ประตูอ่ะสำหรับกูอ่ะ
เข้าใจ
PPV เมื่อก่อนอ่ะแต่มาสมัยเนี้ยเรามองมันเป็นรถบ้านได้แล้วอ่ะด้วยการปรับหน้าตาด้วยการทำพวงมาลัยใหม่ ด้วยเทคโนโลยีช่วงล่างของรถ PPV หลายๆเจ้าทุกเจ้าเลยไม่ได้
เออ
พูดถึงแค่ Isuzu ของทางนิสสันช่วงล่าง PPV ก็ดีมาโดยตลอด Toyota Fortuner ก็ดีขึ้นแล้ว
ใช่
Ford Everest ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
โอดีดีเลยตอนนั้น
เข้าใจความหมายใช่ไหมว่าวงการมันดีขึ้นในเชิงของช่วงล่างเรามอง
เข้าใจ
PPV เป็นรถบ้านได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเมื่อประกอบกับอย่างที่บอกหน้าตาออกมาก็ดูแบบดูทันสมัยขึ้นอ่ะ
ดูมาทันสมัยมันร่วมสมัยขึ้น
มันร่วมสมัยขึ้น
เออ
นั่นแหละครับก็อันนี้ส่วนตัวผมก็น่าจะละไว้เท่านี้ ก็ถ้าใครก็สนใจก็นั่นแหละฮะอย่าลืมนะครับผมก็ เชื่อตัวเองไป test กันต่อที่โชว์รูมถ้ามีความสนใจ
ไป test กันก่อน
ไป test กันก่อนแล้วแต่คุณเลย
ยังไงก็ตามคือเราสามารถบอกอารมณ์ได้แต่ว่าความ
ความพอใจอ่ะ
อารมณ์ ความพอใจอ่ะ
จุดประสงค์
เออ
โจทย์ไม่เหมือนกัน
ไปลองกันก่อน
แต่ทุกคนที่คิดเหมือนกันได้คือกาแฟผมอร่อยมากนะครับทุกคนอย่าลืมนะฮะ
มึงเข้ากาแฟไวกว่ากูเข้าเลนเมื่อกี้อีก
ใช่ครับผม
อะไรเนี่ย
นะครับแล้วก็อย่าลืมเช็คสปอนเซอร์ของเรานะครับผมกับ Ace System Solution นะครับผมติดโซลาร์เซลล์หลังคาบ้านนะครับผมจบงานเร็วไม่กินเวลาเยอะนะครับผมกลับบ้านไปเขาก็สะอาดเรียบร้อยเก็บกวาดดีนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูช่องของเราขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราแล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในรายการนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ